สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 안 녕하 세 요 한 재입니 다
안 녕하세 요 ฮันเจ 입니다 เรียกค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็น stage สุดท้ายของ week นี้แล้วนะคะ ก็เป็นเพลงที่คนส่วนใหญ่น่าจะเคยได้ยินมา
เอ่อ
อ่าถูก
ก็คือเพลงคือริวฮาตาของ
ใช่
บี ทู บี นั่นเอง
ชื่อภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Missing You นะ เท่าที่จำได้
เออ
มาฟังเลยกันค่ะ
ค่ะ
문자 뽕뽕.
คือริวฮาตา
My life is incomplete. It's missing you.
โอ้เอาสิขนลุกอ่ะ <laughs> ขนลุกแบบอย่างเงี้ย
오늘도 하루를 보내 다를 게 없이 하나도 안 어색해 혼자 있는 게 yeah. 너 없이는 안 될 것 같던 내가 이렇게 살아. 근데 좀 허전해 나 여전히 거기 있나 봐. 반복된 일상 속에 Repeat 숨을 쉬어도 시간 쫓기면 보내. 결국 어른이 돼버렸지. 갇혀버렸지 현실이란 굴레에. 이런 말을 해본 적 없는데 어쩌다 보니 걸음을 멈춰버렸네. 아직도 내 맘속엔 너 너를 그리워하다 하루가 다 지나서 너를 그리워하다 일 년이 가버렸어. 난 그냥 그렇게 살아. 너를 그리워하다 그리워하다 네가 다시 너를 그려내 봤어. 어디 있을까? 아 지금 내 옆에 있잖 아.
เฮ้ยได้ว่ะ
เออท่อนนี้พลังมาแบบ
잡 을 거 야. 겁쟁이 step 멈 추
แล้วก็แบบ
โอ้
지 않아. 난 너를 현실로 만들 거야.
หนักแน่น อุ้ย
후회 없 다. 잊을 수 없나 봐. 다시 돌아와 줘.
ยูรีนะสวยอ่ะ
อืมอู้คนลุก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 
โอ้
또 다시 같은 엔딩이라 해도 No.
เหมือนจะหยุดหายใจ
너를 그리워하다 하루가 다 지났어. 너를 그리워하다 일 년이 가버렸 난 그냥 그렇게 살아. 너를 그리워하다
สวยมาก
너를 잊으려 하다 하루가
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เออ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 อันนี้ขนลุก
일 년이 그렇게 너를 그리워하다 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 그리워하다.
ดีมาก ดีมาก อันนี้ดีจริง
อันนี้คือแบบขนลุกอะเป็นแบบ stage vocal ที่ที่เป็นอีก stage หนึ่งที่แบบว่า
เออ
เออจดจำอยู่
มันก็มีความขนลุก อันเนี้ยขนลุก คือคนเนี่ยผมทองอ่ะใช่
อืม ที่แรปก็คือโจ
คนผมทองอ่ะ
ชินวิเอาเป็นว่าเป็นกลุ่มซี
เออ คือดีมาก คือพอมันมันแบบ
ใช่ ตอนที่
มันกระแทกเข้ามาแบบ
ตอนที่แรปอะเออคือแบบเหมือนเขาส่ง
อย่างเงี้ย เออ
เหมือนอะ
ใช
คือเขาเป็นคนจีนแต่เขาสามารถแรปเกาหลีได้แบบ
่ นึกว่าคนเกาหลี
เออ
ตอนตอนนี้คือเราอ่ะจำน้องไม่ได้นะ แต่ว่าพอฟังเหมือนคนเกาหลีเลย คือน้องอยู่กลุ่มจีนจริงเหรอ
เนี่ย
กลุ่มซีจริงเหรอ
โจ ชินวีชื่อเนี่ย <laughs> ใช่ไหมอะ
คือดีไหม คือดีขนลุกไหมขนลุกนะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยยังไม่มีท่อนที่แบบ
จดจำ
จำได้อะคืออย่างอย่างตอนถ้าถ้าเทียบกับแบบโปรดิวนะ
โปรดิวหนึ่งศูนย์หนึ่งตอนนั้นน่ะ
มันจะเป็นท่อนของแบบซีซั่นสองของฮยอนบินที่แบบ
ใช่ ใช่ประเด็นคืออะไรตอนนั้นน่ะไอ้นี่น้ำตาไหลจ้า
<laughs> แต่ว่าอันเนี้ยก็คือยังไม่มีท่อนที่แบบจดจำได้แบบนั้นแต่ว่าก็ขนลุกเหมือนกันนะ
ใช่ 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 stage ของ week เนี่ยก็คือดีหมดทุก stage เลยแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่า stage ใน week หน้ามันเป็นยังไง
วีคนี้ผ่านไปเจอกันวีคหน้าค่ะทุกคน
<laughs> ปิดได้แบบเดี๋ยวเจอกัน week หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย